สำหรับใครที่กำลังมองหาโอกาสอยากทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เคยนึกถึงการลงทุนในแฟรนไชส์กันบ้างไหมครับ คือถ้าเคยเนี่ยอาจจะต้องตะลึงเลยนะ เพราะในบ้านเรามีแบรนด์ให้เลือกเยอะมาก เยอะขนาดไหนเนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน ตั้งแต่ภาพรวมตลาดไปจนถึงกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จครับ ใช่แล้วครับ ตัวเลขกลมๆก็คือมากกว่า 600 แบรนด์ โอ้โห แค่เห็นตัวเลขก็อาจจะรู้สึกว่ามันเยอะจนเลือกไม่ถูกแล้วใช่ไหมครับ และนั่นแหละครับ คือคำถามที่สำคัญที่สุดเลย พอมีตัวเลือกและลานตาขนาดนี้ แล้วเราจะเริ่มต้นจากจุดไหนกันดีล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ หาคำตอบไปด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพกันแบบชัดๆนะครับ เราจะไปดูเรื่องจริงจากประสบการณ์ตรงของนักลงทุนท่านหนึ่ง นั่นก็คือคุณวีรกิจเจริญวิหาพันธ์ครับ ที่น่าสนใจคือเขาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์แบรนด์ดังถึง 3 แบรนด์เลยทีเดียว คุณวีรกิจเขามีปรัชญาที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เขาเชื่อว่าก่อนที่เราจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้เนี่ย เราควรจะไปเรียนรู้การเป็นลูกจ้างมาก่อน ได้จะเข้าใจหัวอกเขาว่ารู้สึกยังไง ซึ่งจะว่าไปแล้วนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นความสำเร็จทั้งหมดของเขาเลย เรามาย้อนดูเส้นทางของคุณวีรกิจกันหน่อยนะครับ คือเมื่อสัก 12 ปีก่อนเนี่ยเขาทำงานเป็นนายธนาคารอยู่ที่ K-Bank แล้วก็ได้เข้าไปพัฒนาโปรแกรมสินเชื่อแฟรนไชส์ทำไปทำมาก็เลยเกิดความสนใจในธุรกิจนี้ขึ้นมาซะเอง พอมาถึงช่วงประมาณ 7 ปีที่แล้ว ก็เลยตัดสินใจก้าวเข้ามาเต็มตัวเลยครับ คว้าแฟรนไชส์แรกคือ The Pizza Company มา ยังไม่พอครับ ต่อมาก็ขยายพอร์ตด้วย Swensen's แล้วก็ล่าสุดเลย เมื่อประมาณ 2 ปีก่อน ก็เปิดคาเฟ่อเมซอนเป็นแบรนด์ที่ 3 เพิ่มเข้ามาอีกครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันแล้ว ก็คือเรื่องของตัวเลขนั่นเอง มาดูกันครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จเนี่ย ถ้าจะลงทุนจริง ๆ มันต้องใช้เงินกันสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวอย่างการลงทุนของ 2 แบรนด์ในพอร์ตของคุณวีรกิจนะครับสำหรับ The Pizza Company เนี่ยจะใช้เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ 7-8 ล้านบาท สัญญาก็จะยาวๆไปเลย 10 ปี ส่วน Cafe Amazon ที่เป็นแบบร้านเดี่ยวๆ หรือ Standalone เนี่ยนะครับเงินลงทุนจะน้อยกว่าครึ่งหนึ่งเลย คือไม่ถึง 4 ล้านบาท แต่แน่นอนว่าสัญญาก็จะสั้นลงมาหน่อยอยู่ที่ประมาณ 6 ปีครับ พอเราพูดเรื่องการลงทุนปุ๊บคำที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ROI หรือ Return on Investment พูดง่ายๆเลยนะครับ มันคือตัวชี้วัดว่าเงินที่เราลงไปเนี่ย มันจะสร้างกำไรกลับมาให้เราได้คุ้มค่าแล้วก็เร็วแค่ไหนนั่นเองครับ ส่วนวิธีการคำนวณแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเราก็เอารายได้ทั้งหมดมาตั้ง แล้วก็ลบด้วยค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่เหลือก็คือกำไรสุทธิของเรา ทีนี้เราก็แค่เอาเงินลงทุนก้อนแรกมาหารด้วยกำไร ก็จะเห็นภาพแล้วครับว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะคืนทุน ถ้าให้พูดแบบภาพรวมๆนะครับ ธุรกิจแฟรนไชส์ในไทยเนี่ย โดยทั่วไปแล้วจะใช้เวลาคืนทุนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-5 ปีครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวเลขนี้มันอาจจะเร็วกว่านี้ หรือช้ากว่านี้ก็ได้นะ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทำเล การบริหารจัดการ หรือแม้แต่ความแข็งแกร่งของตัวแบรนด์ที่เราเลือกเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ รู้ไหมครับว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสำเร็จเท่านั้นเอง จริงๆ แล้วมันมีอีกครึ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือเรื่องของคนหรือ community ที่เราเลือกเข้าไปอยู่ด้วยครับ และเรื่องนี้ก็นำเรามาสู่เทรนด์ใหม่ที่น่าจับตามองมาก ๆ ในวงการธุรกิจเลยครับ นั่นก็คือการสร้าง community ที่เขาไม่ได้เน้นแค่ปริมาณแล้วนะ แต่หันมาเน้นที่คุณภาพของสมาชิกเป็นหลักเลย คือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย การจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มธุรกิจต่างๆ ก็อาจจะมาจากการชวนกันแบบส่วนตัว หรือที่เราเรียกกันติดปากว่ามีเด็กฝากอะไรแบบนั้น แต่แนวทางใหม่ที่กำลังมาแรงเลยก็คือระบบฟรีแต่คัดเลือกครับ หมายความว่าถึงแม้จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะ แต่ทุกคนต้องผ่านกระบวนการคัดกรองที่เป็นระบบมากๆ เพื่อให้ได้แต่สมาชิกที่มีคุณภาพจริง ๆ เข้ามาอยู่รวมกัน ลองมาดูตัวอย่างกระบวนการของกลุ่มอย่าง FranchiseX กันนะครับ คือทุกคนเนี่ยต้องเริ่มจากจุดเดียวกันหมดเลย คือสมัครออนไลน์เข้ามา จากนั้น AI จะเข้ามาช่วยคัดกรองในเบื้องต้นก่อนเลย เพื่อดูว่าคนที่สมัครเข้ามาเนี่ยมีความตั้งใจจริงแค่ไหน แล้วจะเข้ากับวัฒนธรรมของกลุ่มได้หรือเปล่า จากนั้นก็จะส่งต่อไปให้คนจริง ๆ สัมภาษณ์ แล้วก็ตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายครับ สิ่งที่มันสุดยอดมากก็คือ AI ไม่ได้ดูแค่โปรไฟล์สวยๆ นะครับ แต่มันวิเคราะห์ลึกลงไปถึงระดับทัศนคติเลย อย่างเช่นว่ามี growth mindset หรือเปล่า เคารพกฎกติกาของส่วนรวมไหม และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรู้จักตัวเองดีพอหรือยัง หรือที่เขาเรียกว่า self awareness ซึ่งถือเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นมาก ๆสำหรับผู้ประกอบการยุคใหม่เลยล่ะครับ มันมีคำกล่าวหนึ่งที่ผมว่าสรุปแนวคิดนี้ได้ดีมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าเราใช้ AI เพื่อไม่ให้ใครต้องมาเสียเวลา และใช้มนุษย์เพื่อไม่ให้ระบบมันเสียคุณค่าไป โอ้โห เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีกับวิจารณญาณของคนได้แบบ ลงตัวสุด ๆ เลยครับ ก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงมันคือการสร้าง community ของเพื่อนๆนักธุรกิจ ที่พร้อมจะช่วยเหลือกันแบ่งปันความรู้ แล้วก็เติบโตไปข้างหน้าด้วยกันอย่างแท้จริงครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองไปคิดกันดูนะครับว่า ในโลกธุรกิจทุกวันนี้ การที่เราได้เข้าไปอยู่ใน community ที่ใช่สำหรับเรา มันอาจจะสำคัญกว่าการที่เราไปเจอโอกาสที่ดีที่สุดก็เป็นได้ เรื่องนี้คิดว่าจริงกันไหมครับ